เจัดมันคนไม่ใส่แว่นเลยเฮ้ยองขุดช้างเหรอไม่ปุ๊บโอ้ยโอเคอ่โอ้ยโอเคยไม่ตาย Hmm. I got you. Is every teammate dead? Come on, illuminate the enemy. <laughs> we just hit you. down the yeah. enemy. <laughs> okay. Oh, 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 oh. I I to be caught. That's I shattered it. an <laughs> enemy's <reopen> shield. <laughs>

มันกดคอนโทรลลงแล้วก็กดอีกรอบหนึ่งตัวนี้พุ่งขึ้นขึ้นอีกึกกอีฝั่งหนึ่งสปอมปะปมันตกดมันกดค้างได้ไหมเป็นน้องสปอมสุดเพ้อสปอมตปใจมันไม่งไวซะด้ยวยใช่ผมไม่ถนัดกดค้างไเน่ยกดรอบเดียวปั๊บเลยมันมีโดดครึ่งเสาแล้วก็โดดสองโดดซ้ำชั้น เนี่ยโดดแบบยังไงเนี่ยลงไงเนี่ยอย่างเงี้ยอ๋อนึกว่านึกว่าโดดแบบไอ้นี่แต่ว่าทำได้แต่ว่าหลังจากกลับมาเล่นเมาส์ไอ้นี่มันก็ติดติดติดยากเลยเล่นเมาส์ซนี่ขึ้นมากดอีแล้วก็โดดใช่ป่ะเนี่ยใ่ใช่แต่มันแต่ผมเล่นเมาส์ช้าแล้วไงกลับมาเล่นเมาส์ช้าตกมาปุ๊บเลย ตกไกลด้วยผมไม่พ่อเราผมไปทำทำแบบกลับหัวเนี่ยขึ้นบนหลังคาเลยผมขึงเมาถึกเมื่อกีอ้เองเฮ้ยมันไปลูกพี่ใหญ่ <c oughs> <c oughs> เราเราขึ้นแรงเราอยู่ <c oughs> โทษด้ว <c> ย <oughs> ี่อยู่อะไรพี่ขอโทษขอโทษโอ็ปะ <c oughs>

ให้เง uh, hey, ื่อนแบเจียบไอ้บให้ได้ไงของดีให้ได้ไงของดีเออเพิ่งได้สโคโคตรดีลูกเกลือมาพอดี The yeah. Shields are depleted. One uh? recharge. Huh? Here. An, An cool. upgrade has been selected. Is Close range. Close range. You wait here, yeah? Put ring lift. Put ring on. Oh. Ultimate <laughs> examiner. Oh. How about we reposition over there? Okay, ใช้ป่าปะใช้ป่าปะใช่แล้วเฮ้ย <c oughs> โอ้โหไม่ได้ใช้เลยทีมเราไม่เก็บสักอันเลยของอะ่ะ <c oughs> ของเหลือเฟือทีนี้ข <c oughs> อง้โหแอกพี่ชุกไม่เก็บประกัน <c oughs> โอ้โหไม่ได้ใช้เล่นเลยเตรียมโดนเลยผม หยิงเลยลจิบไปสามลัดหมดเอ้ยข้ไรใขอ้อด้จังข้าจังเบนเหมือนเมื่อกีกอ้ไม่ต้องรีบเารอกันนี่ไอตายแก๊สโอ้โหอยากเล่นเลย

โอ้เฮ <ed> ้ยเราผมล้มพอดีไอ้บอลลุนบอลลุนบอลลุนลุนลุนเนี่ยเนาะไม่ถันลอดอะหลบตาต่ออีก Preparing death. Medkit, shield battery here. Need some healing. Big thanks, y'all. Ring's closed. Still have a minute to mess around. Find me heavy ammo. Use Heavy ammo here. My Void next to the Blast. Put it back before another. Meet me here. Wait. ring. hiding. มาที่ไปวางกติดกาที่โมหาที่ไปออกไข่ไว้ก่อนออกไข่เหรออืมเพื่อความสะดวกอย่างตอนนต่อการต่อสู้ของเราได้การพลาดไปวงโอ้โอยโดนอะไรนะมาไม่ได้ไ There. Shield battery here. Okay. Incoming. <laughs> ha? G7 ngang, right? there. Reloading. Shields are depleted. Recharge. Watch. Reloading. Reloading. Watch in there. <laughs>

Forty-five seconds remain. Reloading. Oh, Spot an enemy there. Third party's here to play. you? Should we go to first? House, house, Allowing themselves to be caught. Reloading. <laughs> โดนแม้โดนนะมีไรผมแบ่งให้ผมให้ผมไหมไรสักสองอันนี่นะเชื นี่มีผสมไว้แล้วกันไม่ผมไอ้ยโอโฟดีกว่าโอโฟแล้วค่อยแซปองไปก็ได้เอ้ยฝั่งเหรอโอ้ยนั่นรักนั่นรักหักแบโหดกลับมาแล้วไหมผมยิงทำไมได้อะ าตายแล้วน่ารอไม่ได้เี่ไม่มีตัว่ใต้ดินหนผมยิงช่วยไม่ได้มันหามุมยิงไม่ได้เลยลอฟอง้ได้เาเลือ Reloading. Đi gần lên. Đi gần lên. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video Right. here near, near. near. under Down, down, down enemy close reloading the reloading we the kill leader nothing can stop us

ได้เฉยดีๆครับ